ก็อยู่กับ vlog ที่เราจะไป Hong Kong ก็เรียกได้ว่าเป็นการไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกก็จะมาเติมเต็มความฝันว้าว สวยมาก หน้าเหมือนฉันเลยอ่ะ มันตื้นตันจริงๆกับทุกโชว์ไม่ลืมเหล่าวายร้ายก็ยังมีซีนอยู่ดีใจมากที่ได้มา
และนอกจากเราจะอยู่ร้านโจ๊กแล้วหน้าเรายังโจ๊กด้วย
จริงๆแล้วชอบกินโจ๊กหมูหรือว่าจะเป็นมกนั่นเองค่ะโอ้ยน่ากินน่ะก็เป็นที่อิ่มฟู Surprise on the runway yeah สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับ vlog ที่เราจะไป Hong Kong หน้าสดมาเลยเพราะเขาบอกว่าอย่าแต่งสวยมากตอมอที่ Hong Kong เขาจะกวักไม่อยากแต่งสวยเกิน หรืออาจจะไม่สวยก็โดนเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะโดนไหมแต่เราเตรียมแฟ้มมาเลยนะคะสำหรับเอกสารต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยว Hong Kong ธงของสไปรท์นะคะในการมาเที่ยว Hong Kong ครั้งนี้ก็คือการไปดิสนีย์แลนด์เราก็ไปช้อปปิ้งคนอื่นๆก็จะมีไปหาของกินอร่อยๆไปไหว้พระของเราก็คือไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรก ยังไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์ที่ไหนเลยนะคะ ปกติที่เคยไปก็จะไปแค่ Universal เราเนี่ยเป็นแฟน Disney Princess อยู่แล้ว ก็จะมาเติมเต็มความฝันที่จะได้ไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกที่ Hong Kong นั่นเองค่ะ นี่คือผู้ร่วมทริปของเรา
โอ้ my โอ้ my
คุณบูมเชยกะ และคุณหยาดกะทะเธอไหนดูลุคของคุณหยาดหน่อยสิ
วันนี้คุณใหญ่มาลุกอะไรคะที่วัด
ลุคเป็น feel แบบว่าเหมือนไปทะเลแต่เป็นทะเลที่ Hong Kong
ว้าว
แล้วต้องแต่งหน้าโตอิน
ให้เขารู้สึกว่าคล้ายๆเป็นชาวเมืองจะได้เข้าง่ายๆ
เป็น local
Yes.
เพราะว่าหน้าเหมือน
ซิม
<laughs> หน้าเหมือนเสี่ยวหลงเปา
หน้าเหมือนหงอคง
ตื่นเต้นอะไร
ไม่เคยไป Terminal ใหม่
ว้าว
เคยไปแต่ Terminal 21 Terminal 21
ครั้งแรกของโลก
คือ Terminal ใหม่เขาเป็นยังไง
ก็จะมีช้างตัวใหญ่
อ๋ออะไรที่เป็นแบบว่าสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ จะไปรวมไว้ที่ใหม่ มีรูปปั้นสไปรท์ไหม
ก็คือหมูเด้ง นี่ผ่านสุรินทร์ไป
ก็ดูก็ชม
สวยเนอะแต่เขาสวยน้อยกว่าพรแอร์ไลน์นะ
ตาหรือสีปาก ก็ยังต้องให้พรแอร์ไลน์แอบ soft ไปนิดนึงถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว
เรียกว่าแต่งหน้าจืดพรแอร์ไลน์คืออันดับหนึ่งเคสหมด
แล้วเราได้ราคาตั๋วน่ารักมาก
น่ารักมากก็คือ 150 บาท Hong Kong จะเป็น feel นี้ ตั๋วเครื่องบินถูกล่อซื้อแพงที่ค่าครองชีพ
เป็น chicken curry
เบเกอรี่นะคะขนมปังเนี่ยคิทแคทเหรอ I love it บอกว่ามาถึง Hong Kong แล้วจะบอกว่า Hong Kong ขาวมากค่ะคุณผู้ชม
Oh my god อันนี้แค่ถึงสนามบินเองนะ ถ้าไปถึงโรงแรมคืออีกเยอะ
ตื่นเต้นมากตอนนี้กลัวว่าจะผ่านตม.หรือเปล่าขอให้แบบไม่โดนอะไรเนาะออกมาได้เรียบร้อยแล้วผ่านตม.โดยที่ไม่ได้โดนกักอยู่ข้างใน
ก็ เกือบ
ก็เกือบคือสัมภาษณ์เยอะกว่าชาวบ้านแต่เรามีข้อมูลมีเป็นแฟ้มในการที่จะมาพูดคุยกับเขาปริ้นมาหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ itinerary โปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนบ้างมีไปจนถึงหนังสือรับรองการทำงานนะคะซึ่งเป็นบริษัทของดิสนีย์เองที่แก้ตั๋วเครื่องบินไปกราบใบจองโรงแรมก็มีตั๋วดิสนีย์ให้รู้ว่าฉันซื้อแล้วนะฉันไปจริงๆนะจ๊ะอย่างนี้เตรียมที่จะไปช้อปปิ้งสำหรับค่ำคืนนี้นี่อีเจนี่ใส่สูตรแอปแกรม
แอปรู้เยอะไว้ก่อนแอปทักทายเขายังไม่ถามทักทายเขาก่อน
จะโดนพ่อทักทายนี่แหละ
เขาเห็นหน้าแล้วเขาแบบยิ้มให้หนึ่งทีแล้วก็ผ่านเลย
ไม่น่าจะขายได้
ทายน่าจะมาซื้อซะมากกว่า
นี่คือเราก็กำลังจะเรียกแท็กซี่เพื่อไปเช็คอินโรงแรมนะคะเอากระเป๋าไว้ก่อนแล้วค่อยเตร่ซึ่งมันจะมี2ลายนะคะลายเขียวนี้ไปเกาะลันตาถ้าอันเนี้ย urban ก็คือเข้าเมืองก็ต้องมาฝั่งสีแดงจริงๆจะไปรถไฟฟ้าก็ได้ง่ายดีแต่ว่าอันนี้พอดีว่ามากันเยอะแล้วก็สัมภาระกันที่เหมือนมาเป็นเดือนแต่จริงๆแล้วมากันแค่3วันก็งงอยู่ นี่มาถึงแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่ตรงพระราม2นะคะ ทำถนนมันกันเลย ท้องฟ้าสวยมาก Oh my god thank you for Candy Sky แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ถ้าแต่งแบบนี้ไปตม.ก็คือน่าจะติดก็มาดินเนอร์ก่อนที่จะไปมงก๊กเป็นร้านที่น่าจะ famous ว่าคนเยอะมากพอสมควร อร่อยมากยัง
เอาจอสั่งอะไรมาเอาจอสั่งอะไร
ก็มีความแบบเคี้ยวยากนิดนึงแต่หนังกรอบเวอร์
แปลก
กวางตุ้งดีมากถ้ามาต้องสั่งเนาะผักต้มดี รสเนี่ยแหละที่เราคอยอันนี้ก็เป็น feel ก็กินได้อยู่กรุบๆมีความเป็นแบบมีเอ็นมีกีอะไรอย่างเงี้ยของหมูอะ อ่ะให้โหวตกันจานโปรดชี้พร้อมกัน1 2 3อุ้ย อันนี้4คะแนนเลยนะ
ไม่ ผักมันอร่อยอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าทุกตัวเนื้อ
และเจ๊อ่ะ
หนูให้หมูแดง
หมูแดงอร่อยจริง
และนี่คือราคารวม
995
ใช่ก็ไปคูณ4นิดๆกัน
ดอลลาร์ น่ากินหมูแดงอร่อยนะคะใครมากินที่นี่แนะนำว่าสั่งหมูแดง
ฮัลโหล
หมูแดงอร่อยแต่ถ้าเป็นห่างก็จะเคี้ยวยากนิดนึงแต่ถ้าอยากลองก็ได้ มา Hong Kong ก็ต้องมาที่นี่นะคะเพื่อมาช็อปสกินแคร์น้ำหอม the ป๊อกฟมทั้งหลายแหละที่นี่ก็จะมีราคาที่น่ารักนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกับราคาที่ไทยดีๆเพื่อความคุ้มค่าของเราผลประกอบการวันแรกที่หลงฟูมอก็ได้ไบโอเดอร์มา Micellar Water ตัวดังในตำนานนะคะในราคาประมาณไม่เกิน300 บาทไทยก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าทุกวันนี้ก็ชอบใช้ Micellar Water มากกว่าที่จะใช้สำลีเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนละกันเดี๋ยวแบบมาถึงแล้วไม่ซื้อแล้วตอนจะใช้ที่เมืองไทยก็ได้ราคาเต็มก็กำลังจะเดินไป ดูอะไรที่โรงแรมพอดีว่าเราอะลงเครื่องมาค่อนข้างจะเย็นมากๆแล้วมาถึงโรงแรมก็ประมาณ2 ทุ่มกินข้าวอีกกว่าจะแบบไปเดินไปมองโกก็ปิดหมดละเดี๋ยวจะเดินกลับไปดูแถวๆโรงแรมว่ามีร้านอะไรให้เรานั่งชิลกันไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณนะ
ฮ่องกงก็ยังเปิดเมลอนอ่ะต้องยอมใจนะ
Morning เช้านี้คือเรียกได้ว่าแอปตื่นมาวิ่งมาออกกำลังกีแทบจะตื่นไม่ไหวเพราะวันก็นอนดึกกันนี่มีผู้ร่วมทริปออกกำลังกีของเราที่ตอนแรกตื่นมาเท็กซ์บอกว่าไม่ไหว
ด้วยความที่เรานึกถึงบรรยากาศริมทะเลเราก็เลยมีแรงบันดาลใจ
เราก็จะมาดูกันซิว่าวิ่งที่ Hong Kong เนี่ยเป็นยังไง คือวิวดีมาก ดีใจที่ได้มาวิ่งอ่ะเจ๊ดีใจที่ตื่นมาวิ่งเอางี้ดีกว่าคือแม้ว่าเราจะเดินเยอะวันละ19,000แล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังจะมาวิ่ง หรือตรงนี้คือมุมจักรวาลหรือเปล่า Hi หลังจาก morning run เสร็จปุ๊บแล้วก็มา have a brunch กันแล้วก็จะไป Disneyland นี่คุณใหญ่พี่รุนก็มาในชุดสีแดงแรงเรดแม่สาว Hong Kong We love Hong Kong ล่ะสวยมากๆเลยอ่ะคุณนะ feel แบบซูเปอร์โมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสายๆนี้นะคะเราจะได้อะไรมากินนอกจากผู้ชาย outfit วันนี้คือแบบมินนี่เมาส์ละกันเป็นคือแบบแล้วก็ใส่กับจีนส์จริงๆใส่กางเกงขาสั้นแต่กว่าแบบขาดำใส่เป็นขายาวดีกว่าเพราะมันน่าจะร้อนเลยกันวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโจ๊กโจ๊กหมูโจ๊กปลาโจ๊ก
และนอกจากเราจะอยู่ร้านโจ๊กแล้วหน้าเรายังโจ๊กด้วย
จริงๆแล้วเขาชอบกินโจ๊กหมูหรือว่าจะเป็นโมจูนั่นเองค่ะจะเป็นโมจูนั่นเองค่ะ
ชื่อร้านว่า Master Kongi
เหมือนเราเลย Master Key Gong เดี๋ยวนี้เราจะไป Disneyland ซึ่ง is my first time to Disneyland จะบอกว่าเป็นความฝันของเยสเปรมาก เพราะว่าจริงๆ ชอบดู Disney Princess ตั้งแต่เด็กๆ ที่เกิดมาเนี่ย นอกจากไกรทองแล้วที่ I love เนี่ย ก็จะมี Disney Princess ที่ love มากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการเติมเต็มความฝันของเยสเปรซึ่งเพื่อนๆ
ใช่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าตามใจอ่ะคุณแม่ในการที่จะพามาดูในวันนี้
ว่าจะไปออดิชั่น Snow White ด้วย
แน่นอนว่าอยากพี่รุนเนี่ยมา cast เป็นในเรื่อง Frozen แน่นอน เป็นน้ำแข็ง
<laughs> Yes.
เริ่มหน้าอิสมารวยเวอร์ เป็นปาท่องโก๋ inside โจ๊กหมูสับนะคะ หน้าตาก็จะเป็น feel นี้ เอามาชิมดูเนาะ จืดๆหน่อย เขาก็มีเครื่องปรุงนะคะ หมูสับใหญ่มาก แล้วเขาพูดได้ด้วยคนที่รับออเดอร์เนาะหมูสับหมูสับคนไทยน่าจะมาเยอะ ร้านนี้ไม่มีน้ำเปล่าขายนะคะ มีเป็น lemon tea honey lemon อะไร กินกับปลาท่อง ปลาท่องกดปลาท่องกินกับนมข้น แน่นอนว่าต้องขึ้นอะไรคะ บันไดเลื่อนไปค่ะใจมาถึงแล้ว Hong Kong Disneyland Resort เจเราต้องซื้อ prop ใส่กันนะ เพื่อให้แบบเก๋ๆอ่ะ เริ่มหัวอะไรเอ่ยใดเสื้อมิกกี้มิกเอ่ยไหนไหนใครอยากได้อะไรไหมคะ มา pre-order 1เอาจริงๆคือของน่ารักน่ารักเยอะมาก อยากได้ทุกอย่างก็อาจจะใช้เวลาอยู่ในนี้ประมาณ 2 ปี น่ารักมากลูก oh my god นี่เรากำลังจะไปปราสาท Frozen นะคะเอลซ่า and แอนนาอู้ปราสาทเขาอลังการอยู่นะเจ มาเรากำลังเล่นเครื่องเล่น Frozen กันนะคะ
Elsa wants to give us all some fun. She's making everyone a snowy summer day. 冰雪皇宮啦，一陣見。
Anna saved her sister with an unselfish act of true love that thawed a frozen heart.
And now they're best friends.
Indeed.
我哋最好最好嘅朋友啊！
ว้าว
Oh my god! เตรียมนะ
Put me in summer and I'll be a
Happy snowman?
Exactly!
ไหนดูสิ มีเราไหม เอ้า ไม่เห็นฉันนะให้ฉันกอดอีหยาดอยู่ครอบครัว I love you
อันนาสวยมากตรงไหน
สวยมาก โอ้
อ๋อ
ขึ้นไป
ได้
หน้าเหมือนฉันเลยอ่ะ
จริงเหมือนเราไป
ถามสิ ให้รีวิวหน่อย เครื่องเล่นข้างในนะคะที่ไม่ใช่ข้างนอกแบบนี้
คือน่ารักกุกกิกั
น่าร ก แต่ว่ามันจะมีช่วงจังหวะที่วูบหรือว่าถอยหลังหรือว่าอะไร
แต่นี่ เป็นคนไม่เล่นเครื่องเล่นอะไรเป็นคนขี้กลัวร้องไห้
ยังไปได้เป็นคนที่กลัวความสูง แต่ว่าเครื่องเล่นมันแก
หนูว่าสูงได้เลยฉันเป็นคนแบบโดดบันจี้จำได้
ไม่ชอบ feeling ตอนกลัว
ไม่ชอบการลงโดยที่เราไม่ได้เป็นคนลงเอง
แต่ของฉันเมื่อกี้ฉันโอเคนะ
ฉันไม่กลัว
ฉันสนุก ฉันฟิน สิ่งที่ฉันน่าเหมือนที่สุด ไม่ใช่เจ้าหญิง นี่ค่ะ ตัวนี้จ้ะ เนาะ เจเล่นอย่างนี้ดีกว่าปะ คนเข้าเวอร์ปะเล่นอย่างนี้ดีกว่า
เป็น feel รถไฟชมเมือง
ถ้ามาเล่นอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ไปเล่นรถไฟชมเมืองจบ อย่างนี้ ตายสุดถ้าอย่างนี้ไม่ไหว อ่ะเราจะมาช่วยราพันเซลนะคะ ออกมาแล้วช่วยให้ขึ้นไปให้ได้ เจไม่ช่วยพูดเลยอ่ะอันนี้ล่ะยังไง ว้ายมาแล้ว รถ นี่ เท่านี้หรอ เธอส่องดูอะไรนะ อ๋อ Look at me, you may think you see who I really am. Who is that girl I see? Yeah, staring straight back at me. A reflection show. และมาถึง the leader my man. Oh my god. เลิศ เท่านี้เหรอเจ๊ โอ้ กรีกรีกรี ในส่วนของอาจจะเป็นมื้อบ่ายหรือเย็นก็จะเป็นในส่วนของสเต็กปลาแซลมอน อาหารในปาร์คราคาก็ค่อนข้างจะแรงเซตนี้กับโค้กซีโร่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 บาทไทย แรงพอสมควร ถ้าใครที่กินจากข้างนอกมาแบบเต็มอิ่มแล้วมาเดินย่อยก็น่าจะโอเค ประหยัดได้เยอะ สรุปแล้วนะคะที่อร่อยที่สุดก็คือมันบดมีความหนึบหนับจะไม่ได้เข้มข้นมากก็คือจะจืดแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบ texture ที่เรือตัวแซลมอนก็จะมีความจืดไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาก็ไม่ได้อยากกินแซลมอนก็กิน mushroom แล้วก็มีมันบดก็ลองดูแล้วกัน กำลังจะเล่นเครื่องเล่นเอลซ่าอันนี้เครื่องเล่นที่2ที่มันเป็นรถไฟแต่ไม่รู้ว่าจะเหาะหรือเปล่าไปแล้ว
Thanks, pal. You're making it a perfect summer snow day.
โอ้มันเหวี่ยงอยู่นะเจ๊ว้ายมันเหวี่ยง เสี่ยวปี้ คืออีเจ้ข้างหลังงงว่าฮะจบแล้วกะเร็วเกินแต่ก็ขาสั่น ต้องลองตอนที่ขึ้นไปข้างบนนะเพิ่งมาดูฟุตว่ามันตัดไปให้เลยณจุดนั้นคือมันไม่ได้ control มือถือเลยก็เลยเห็นได้แค่นั้นแต่ก็เสียวแบบสั้นๆกำลังจะมาเล่นอันนี้นะคะข้างในเรา control ได้ว่าเราจะหมุนแรงแค่ไหน
灰姑娘旋轉木馬好快就會停落嚟。喺旋轉木馬未完全前，
หวาดเสียวมากเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวมากๆสำหรับนี่
請大家企好，捉緊木小心腳步。
ลงมาบอกว่าฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเล่นหมีกริซลี่ซึ่งเพื่อนนะบอกว่าสนุกมาก แต่ดิฉันมาดูหน้างานแล้วฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสะพรึงไปสำหรับตัวดิฉัน แต่ถ้าใครที่แบบชอบเล่นเครื่องเล่นแบบสวนสนุก เพราะว่าอันนี้ดูน่าสนุกจริง นี่เอิช เอิช ลำเลียงสู่ที่สูง แล้วก็เดี๋ยวจะหงายหลังลงมา
สู่ความเวิงว้าง อันไกลโพ้น
ปึงมาโผล่ตรงนี้ค่ะ นี่แหละคือจังหวะที่มันแบบอีตอนลงสูงๆเนี่ยคือที่สุด มาสรุปเราว่าหน้าที่ควรมาน่าจะเป็นหน้าหนาว อย่างน้อยๆอากาศตอนกลางวันละมุนกว่านี้ อันนี้มันแบบร้อนมากๆ แต่ข้อดีของการมากลางวันหน้าร้อนคือคนน้อย ไม่ค่อยต้องรอคิวเท่าไหร่สำหรับเครื่องเล่นต่างๆที่ฮอตฮิตแต่ถ่ายรูปไม่สวยด้วยแสงด้วยเอ่ยข้อดีก็คือมันจะมีแบบว่า character ต่างๆพอมายืนถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มาถ่ายได้แต่ว่าตอนเย็นนะมันจะไม่ค่อยมีแล้ว ประมาณ4 โมง 5 โมงมันก็จะเย็นกว่าดีกว่า แต่เครื่องเล่นคนก็จะต่อแถวกันค่อนข้างเยอะก็ลองเลือกดูแต่ว่าข้อดีตอนเย็นก็จะเวลามันจะใกล้กันกับโชว์พลุก็จะประมาณ2 ทุ่มครึ่งไม่มีแบบ dead air เยอะอย่างเรามาตั้งแต่ตอนที่ยังต้องหาที่อยู่กว่าจะไปถึง2 ทุ่มครึ่งอะเนาะก็เดี๋ยวจะไปดูพลุกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้เป็นทางฝั่ง Tomorrowland นะคะ เข้ามาก็จะเป็น Starliner Airline มี Dry Ice Toy แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกันใน Iron Man Experience ค่ะ
我發現咗佢。
เรียบร้อยแล้ว นี่ Iron Man คือรู้ว่าอยู่กับที่นะ ใส่แว่นเป็น 3 มิติ แต่ว่าก็แอบแบบเสียวปี เอาเดี๋ยวไป4มิติดีกว่า เพราะมันมีแบบลม ก็ลองมาดูกัน ผู้ชายน่าจะชอบผู้ชายอย่างผมนะครับจริงๆ ในนี้ไม่มีเครื่องเล่นอีก เป็นแบบรถไฟเหาะเนี่ยมันจะมีเครื่องเล่นอันนี้อยู่ Space Trader ถ้าใครที่ชอบแบบความไวความเร็วเสียวปีก็มาลองดู ส่วนเครื่องเล่นอันนี้เนี่ย Orbitron เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ใครที่แบบเคยเล่นแล้วก็มารีวิวกันได้นะจ๊ะ แต่ดูแบบน่าเล่นเยอะ คือเก๋เกินมีบินโดรนบินเอ่ยเนาะ รถ นี่มาเจอคุณพี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบเป็นตากล้องอยู่ที่นี่ ใครที่แบบว่ามาดิสนีย์แลนด์ก็ติดต่อพี่เจี๊ยบได้เลย
ข้างนอกก็ได้นะคะ ในเมือง Hong Kong ไปทุกที่เลย
ก็ไปติดต่อพี่เจี๊ยบได้เลย เดี๋ยวไปจะแปะเอาไลน์ไปให้แล้วกันเนาะ
ฝากเพจย้ายประเทศมาถ่ายภาพนะคะ
ว้าว ได้เลยขอบคุณพี่เจี๊ยบมากค่ะ ดีค่ะ จะบอกว่าประทับใจมาก ตอนจบอะมัวแต่ดูเพลินเกินก็ลืมกดอัดอาจจะเป็นนิมิตใหม่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้ว่าตัดสินใจถูกมากที่อยู่ดู เพราะว่าโตมากับดิสนีย์เนาะรู้สึกว่าเอ้ยเราอิ่มมากๆเลยที่ได้แบบดูอะแล้วก็มันตื้นตันจริงๆกับทุกโชว์ของเขาแล้วเขาใส่detail ลงไปแบบแน่นมากความผูกพันของดิสนีย์ไม่ลืมแบบเหล่าวายร้ายก็ยังมีซีนอยู่ อันนี้คือดีมากแสงสีเสียงอลังการม่านน้ำประเพณีคือที่ใครมาดิสนีย์บ่อยก็มารีวิวกันได้นะว่าแบบอะไรยังไงเครื่องเล่นไหนสนุกเครื่องเล่นไหนไม่เสียวแต่สนุกอะไรเงี้ยบอกกันได้ ดีใจมากที่ได้มา Good morning เช้าวันที่ 3 มาเริ่มต้นกันด้วยร้านทอดไข่ที่ดังมากๆ #มาลองอีสมารุอวยกันเนาะว่าทาร์ตไข่อันดับหนึ่งของ Hong Kong เป็นอย่าง
เป็นอย่างไร ขอเปลี่ยนการ
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ดีไหม
เป็นยังไง
พริกเต็มแล้ว สะใจมาก
ยังไง อร่อยนะ หอมไข่ โปรดอย่าทาลิปกลอสกินทาร์ตไข่ กินแล้วร้อนเนี่ยดีรส
18 เหรียญ
อร่อยมันอาจจะหวานไปนิดนึงสำหรับนี่ลองมาดูกันแล้วกันสำหรับแฮชแท็กดีนะคะเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เพื่อไปกินเสี่ยวหลงเปาเจ
ไม่เขาก่อสร้างแบบเยอะมากแล้วส่วนใหญ่ที่ลองเป็นไม้ไผ่
ซึ่งเรากลัวมันจะคล่ม
ค่อนข้างที่จะน่ากลัว
แต่มันไม่เป็นหรอกว่าเราดวงแข็งกว่าเขาเสือหรอ เรามาดูซิว่าอร่อยแค่ไหน ว้าว น่าจะอร่อยมากอุ้ยน่ากินนะ
หมายถึงเสี่ยหลงเปา
ตรงนี้มันก็จะมี signature
และที่นี่ก็คือจะแปลกกว่าร้านอื่น ที่นี่ไม่รับเงินสดรับแต่บัตรที่อื่นรับแต่เงินสด
ใช่ร้านอาหารส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือจะรับเงินสด แต่ที่นี่รับบัตร แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีที่นั่งนะจ๊ะ เป็น take away เท่านั้นเนาะเป็น feel แบบเธอต้องมั่นเธอต้องมีที่ของเธอ ได้ Michelin Stars ด้วยนะคะ แบบอัปเดตเลย 2025 พี่อูจิหล่อมากอ่ะคนเนี้ย
เสื้อแดงหล่อมาก ดูขนตาข้างล่างขนตาบนก็ดิ
แล้วขนตาปลอมล่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ ว้าว มันมีน้ำออกมาจาก
แม่ต้องกัดน้ำก่อนนะมันร้อนมากนะ
อุ้ยน้ำมันจึงออกมาเลยอะนะ
แม่ต้องกัดแล้วก็ดูดน้
แต่ของบูมแบบปรุงอย่างนี้นะ
เออน่ากินนะ
เป็นคนชอบปรุงทุกอย่างบนโลกใบนี้
น้ำมันตึชออกมาข้างนอกกรอบนอกนุ่มใน
ำราดนิดนึงราดนิดนึง
ต้องลองค่ะ นี่ไปสั่งแบบ signature นะคะ แล้วดีจริงไหมดูสิบอกแล้วว่าอร่อยเนาะร้านนี้เสือหลงเปาขาวมาก ไม่แล้วคือ แก้วอีป้านี่คือเลิศ
เรียกว่าอาบ
เผื่อคนฮ่องกงทั้งประเทศ เต้ชมาถึงแล้วนะคะ วัดแชกง ชื่อดังของฮ่องกง เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระขอพรกันรวยๆเฮงเฮงเฮง
เวลานั่งจิตจับแน่นๆ อย่างเดียวเวลามองพ่อแชกงอธิษฐานแล้วปัดครั้งเดียว
ตีเบา3 ครั้ง ไม่อันนี้แรงมือเบาสุดแล้ว
Back to Thailand ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินที่ฮ่องกงกำลังจะกลับแล้วเนาะทริปนี้ก็ Happy Ending นะคะ ได้ไปทั้งฮ่องกง Disneyland ได้ไปวิ่งนะคะ Morning Run and ได้ไหว้พระไปวัดแชกงก็เป็นอะไรที่อิ่มฟูถึงแม้ว่าจะมาแค่ 3 วันเท่านั้น แต่แนะนำว่าใครอยากเก็บแบบคาเฟ่อยากเก็บวัดที่ไปหลาย ๆ ที่กว่านี้เป็นเหมือนแก้วอยากจะไปมีเวลาที่แบบหายใจ 4 วัน 3 คืนอะไรอย่างเงี้ยหรือ 5 วันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คือมากัน 3 วัน 2 คืน วันแรกก็คือมาถึง 6 โมงเย็นแล้วไงก็เลยแบบ ไปหน่อย ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับ vlog ฮ่องกงของดิฉันนะคะนี่จะงอยน้อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว bye กันนี้ใน vlog หน้าจะไปเที่ยวไหนก็รอติดตามกันนะคะสวัสดีลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Step with confidence. Step for the crown.
Stella Rona.